จะทำ แหนมทรงเครื่องปลาสับนะครับผม มีเท้าด้วย นี่นะครับ พริกนะครับ ตะไคร้นะครับใส่เข้าไปเลยครับผมเครื่องปรุงก็ใส่เข้าไปแล้วครับ นี่ครับผม ข่านะครับ นี่ข่านะครับ ข่าอ่อนนะครับผมใส่เข้าไปครับ จะเป็นอย่างนี้แล้วครับผม นั่งสับ นานพอสมควรนะครับปลานะครับ ใส่เข้าไปครับดีบีครับหรือพริกครับ นี่ครับจัดจ้านครับรับรองครับ หายหวัดแน่นอนครับ โควิดกลัวครับสูตรนี้ครับ ใส่เข้าไปครับ รสนะครับใส่รสเข้าไปครับ ใส่รสเข้าไปครับ ใส่รสเข้าไปครับ รสจริงๆรสของแท้ครับ ไม่ใช่ราดนะครับไม่รสนะครับ นี่ครับ มันจะเหนียวนะครับผม ทำทรงเครื่องดูครับอย่างอื่นก็ทำหมดแล้วครับ ไม่มีใครเข้าฝันนะครับอยากจะทำ กระมัง ติดยิ่งกว่ากาวเองนะครับผม อยากจะใช้เท้าคีบจังเลยครับผม ขออภัยครับ คีบแล้วครับผม นี่ครับ โอ้หอมทรงเครื่องเหลือเกินครับ เดี๋ยวผมก็จะยัดใส่ถุงนะครับแล้วก็มัดไว้ครับ พอมันเป็นก้อน พอมันเป็นก้อน เอามาย่างครับ นี่ครับสูตรของผมเองครับ ข่าตะไคร้ พริกสด นะครับผม ผงชูรส เกลือนะครับผม กระเทียมไม่ต้องใส่ครับแค่นี้ก็หอมแล้ว กลิ่นข่าตะไคร้นี่สุดยอดแล้วครับ นี่ครับจัดจ้านครับ เหนียวครับเหนียว เหนียวยิ่งกว่าคนอีกครับผม คนว่าเหนียวแล้วปลาเหนียวกว่าครับ เนาะ ดูสีสันนะครับผม นี่ครับ ดูสีสันก่อนครับ ทำแบบบ้านๆครับ เอาเท่าที่มีครับผม ถ้าอยาก ลองทำดูก็ ไม่ห้ามครับผม ทรงเครื่องนะครับผม จะยัดใส่ถุงครับผม นี่ครับ มันจะเป็นก้อนจริงๆนะครับผม เหนียวหนึบเลยนะครับผม เขย่าไม่ออกครับผม นี่ครับพอเป็นก้อนแล้ว เราไปย่าง มันก็จะ เป็นเนื้อก้อนเดียวกันนะครับผม มันก้อนนิ่วเลยครับ นี่ครับ อยากจะทำดูครับเกิดมาเพิ่งทำครั้งแรกครับ นี่ครับ ข่าตะไคร้นะครับผม ใบครับผม ใบมะกรูดก็หาไม่ได้ครับ ไกลเกินครับ แล้วทีนี้ก็ ให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากัน ดีก่อนนะครับผม ไม่ใช่ปลาจ่อมนะครับ นี่คือปลาสับนะครับผม ปลาที่ผมเอามาจากอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ครับ ทรงเครื่องแล้วครับผม หอมครับหอมหอมมากครับ สูตรนี้ลองไปทำดูครับ นี่ครับ ทรงเครื่องนะครับผม เกลือก็ใส่พอประมาณแล้วครับผม ถ้าว่าเราไปย่างหรือว่า เอาไปนึ่งนะครับเราค่อยปรุงรสทีหลังนะครับผม สับละเอียดแล้วครับผม รับรองครับ ไม่ติดคอครับ นี่ครับอยากจะทำครับมันเยอะครับ ตากแดดก็ตากแล้วครับผม แต่มันไม่มีแดดครับทำวิธีใหม่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เข้าเนื้อแล้วครับผม ครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับ ครับ กด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกหลังคาแดงด้วยนะครับผม คิดสีสันมาเรื่อยๆครับ นี่นะครับผม เริ่มเหนียวเข้าไปแล้วครับผม เห็นไหมครับ มันมีเครื่องบดนะครับ มือสับอย่างเดียวครับ ไม่ใช่ปลาร้านะครับผม ปลาสดๆที่เอามานะครับ นี่ครับเครื่องปรุงก็อยู่นี่ครับ โอ้ข่าตะไคร้เป็นหามาแล้วครับ ครับ นี่ จะยัดถุงเลยครับผม ปลาเยอะนะครับนี่ครับผม ผมสับละเอียดมากเลยครับผม นี่ครับปลากระบอกนะครับผม นี่ เพื่ออร่อยครับ คิด ทำไปเรื่อยๆครับเมนูครับ เดี๋ยวก็จะแล้วครับผมขอบคุณครับ